ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ เรามาอยู่ในเกม Blox Fruit กันอีกเช่นเคยนะทุกคนซึ่ง ในวันนี้ก็เดาได้ไม่ยากนะทุกคนก็คือการทำเผ่ามังกร ในวันที่สองกันนะครับทุกคนหลังจากที่ part ที่แล้วเราทำเจ้ามังกรในวันที่หนึ่งไปนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นเผ่ามังกรเนี่ยเราเหลืออีก สองวันถ้ารวมวันนี้นะนะทุกคน แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็ วันเดียวเราเหลือนิดนึงโอเคมา เดี๋ยวเราขึ้นไปรับ quest ที่ โดโจ Dragon ดีกว่าทุกคนนี่ตรงนี้เลย โดโจเทรนเนอร์ รับ quest เลยทุกคน quest ต่อไปจะเป็น Green Belt นะเป็นเข็มขัดอันที่สี่เราก็รับ quest มาเลยทุกคน อันนี้คือ quest นี้จะให้เราไปทำการ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆจนถึง เอ่อระยะทางห่างจากเกาะที่กี่เอาโพสประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน เมตรนะทุกคนเราสามารถดูจากตรงนี้ได้นี่ เดี๋ยวผมต้องไปที่กี่ก่อนทุกคน ผมอัพ quest มาละเดี๋ยวต้องอัพ quest ด้วยนะก่อนจะไปทำทุกคน โอเค ผมจะใช้เจ้าผลโมจิในการออกล่าเลยทุกคนนี่ มา คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงพอดีด้วยทุกคน เราจะได้ อาจจะเจอซีอีเวนท์ที่มันดีๆกว่านี้นิดหน่อยนะทุกคน เรือน้อยคู่ใจเหมือนเดิมทุกคนนี่เรือมารีน ผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยนฝั่งเป็น pirate เพราะว่า ตอนผมอัดคลิปมันอาจจะมีคนมาฆ่าผมก็ได้เพราะ pirate ผมฆ่าหัวเยอะอยู่ มา ได้เวลาเล่นเรือตอนนี้อยู่ห่างนิดเดียวเองทุกคน เราต้องทำการ อยู่ห่างไปอย่างไกลอ่ะทุกคน ผมกะว่าผมจะไปสักสี่พันไม่ก็ห้าพันเมตรอ่ะถึงจะกลับ ไม่ก็ตายตอนไหนผมก็กลับตอนนั้นอ่ะแล้วผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนทุกคน อุ้ย เข้าเฟสหกละโอเค โคตรมืดอ่ะทุกคนโอ้โหมองไงไม่เห็นเลยว่ามันเป็นอะไรบ้างเนี่ยทุกคน ทำไงดีวะอุ้ยอุ้ยชนหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบหลบหลบเออ เธอเลอะชาร์ก เออ ซิ่งดิ โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด จับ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  เอ้ยโดนจับกดน้ำ ฟ้าก็ผ่า ปีรัญญาก็มา โอ้ พี่ให้ผมเล่นไงเนี่ยมากันหมดทุกตัวเลย เฮ้ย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  เราจะพยายามไปให้ไกลที่สุดนะกันนะทุกคนนี่ รอดมาละ ปะหนึ่งหลบไว้ เอะ เอะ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 ขึ้นโอเค ไปอืม เห็นเรืออยู่ตรงนู้น ไปให้ได้อึบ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 ขอนิดนึง ขอโอกาส เออ จมน้ำตายโอ้ อย่างอนาถอะทุกคนณดากอนโดโจ เฮ้ย ผมหวังว่าภารกิจนี้จะสำเร็จนะทุกคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมา ลองเข้ามาเช็คกันเลยดูดีกว่า ว่ามันจะสำเร็จจริงๆใช่ไหม สำเร็จกินเบล หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทุกคนเราต้องแล่นเรือไกลขนาดไหนวะ มันถึงจะได้ขนาดนั้นอะ อุ้ยหนักแล้วหนักแล้วทุกคน โคตรหนักเลยทุกคน โอ้ยผมละเหนื่อย ไม่เป็นไร เราก็แค่แล่นเรืออีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะไป ถึงนะทุกคน เราแล่นเรืออีกแค่นิดนึง ไปถึงเฟสหกรอบเนี่ยน่าจะได้ทุกคน เพราะตอนนั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช่ไหมเออ เราก็ต้อง ไปอีกนิดนึง ไปถึงเฟสหกแล้วก็พอเลยทุกคน เฮ้ย เจ้าเกิด ได้เวลาตบแล้ว หรือจะโดนเจ้าตบวะ ไม่ ผมต้องไม่โดนทุกคน โอ้ยไหลไหลไหล โอ้ย เกือบตก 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 เรียบร้อย ตุยเย่ เงินหนึ่งแสนแปดหมื่นอีกแน่นๆทุกคน มา ไปทางไหนกันต่อวะเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม โอเค ทางนี้เนี่ยแหละทุกคน ใช่ ทางนี้ โอเค ไป ไปกันต่อ โอ้ปลาปีรัญญาให้มาบ่อยจริงๆ เอ้า เจอมิลาดไอแลนด์เซย อะไรอ่ะ เอ้ย เจอมิลาดไอแลนด์ แต่ในตอนนี้มันยังไม่จำเป็นถึงแม้ผมจะยังไม่มีเผ่า วี สี่ ก็เถอะแต่ <laughs> ช่างมันเถอะทุกคน ผมจะพยายามไม่มองมัน อืม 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 ใช่ ผมจะพยายามไม่มองมัน ผมไม่สนหรอกเผ่า วี สี่ ผม ไปไปไป ไปทำ quest เผ่ามังกร ไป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  เราจะไม่ทำเผ่า วี สี่ เราจะไม่ทำเผ่า วี สี่ อุ้ย Hunter Hunter Shipwreck โอ้ย มาอะไรเยอะแยะเนี่ย ก่อนรับแม่งก็มา Hunter Shipwreck ก็มา โอ้ย พี่เอาอะไรกับผมเนี่ย เอ้ย พี่เอาอะไรกับผมมากไหม พี่มีอะไรเนี่ย เป็นอะไรกับผมไหม อุ้ย อันนี้ก็กัดแต่ผมไม่กัดเรือเลยนี่ เรือแทบไม่ล้าวเลยกัดแต่ผมเนี่ย โอ้ย เจ้าทะเลก็เกิด โอ้ย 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 ไหนๆก็ถึงเฟสหกแล้วเนาะ ก็ขออนุญาต จัดสักหน่อย ไอ้ ไอ้ โอ้ย โอ้ย จะโดนจับกดน้ำตายอยู่แล้ว ฆ่ามัน ลูกตุ้มโดนัทของฉัน ฆ่ามัน จมน้ำ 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 ว้า รอดเว้ย รอดได้ไงวะ เออผมก็งงเหมือนกันทุกคนเรารอดได้ไง จับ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  เอาเอาเราเจ้ามันยิงผมไม่โดนได้ไงอะ เอา โอ้ วันนี้มีแต่เรื่องเก่าๆ แต่ละอย่างเก่าๆกันทั้งนั้นเลย เจ้าก็ยิงว่าวโอ้ อะไรเนี่ย ก่อรับก็เกิด ฮันเตอร์ชีวิตก็มา โอ้ยทำไมมันว้าวุ่นจริงๆเอ้ย ฮึบ จับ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  เรือผมก็แตกไปละโอ้ ไม่เป็นไร แต่ถ้าผมได้เจ้าตัวนี้ผมก็จะ ชีวิตดีขึ้น อืมมา ขอดูดเลือดหน่อย เพราะผมคือ แวมไพร์ ไม่ผมเล่นเผ่ากูลผมเลยอยากดูดเลือดให้มันดีๆหน่อย เพราะว่าเลือดผมน้อยมากเลยทุกคนใกล้ตายเนี่ย อืมแต่มันจะตายก่อนใช่ผมไม่ตาย แล้วจากนั้นก็ใช่ลาก่อน ตัวแตกตามๆกันไป โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า เจ้า เอ่อ quest Green Belt มันจะสำเร็จหรือยังทุกคนมา ดูกันหน่อยสิ ว่าเราสามารถ ทำ quest ต่อไปของเจ้า Green Belt ได้ยัง เรียบร้อยได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดแคมเลย Green Belt นี่ อย่างเฟี้ยว Green Belt ไหน Green Belt Green Belt Green Belt นี่ Green Belt ทุกคน โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจัด Belt แรกของวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวเหลืออีกสอง belt ส่วนเจ้า อันที่สองจะเป็นเจ้า Blue Belt นะทุกคน นี่ แล้วเลย เราต้อง เอ่อทำให้ผู้อื่น showing respectful มาหรือก็คือ เราต้องใช้คนในการทำสองคนใช่ ทุกคนฟังไม่ผิด สองคนเฮ้ม เนี่ยก็ กลับมาพร้อมกับรหัสเพื่อนสุดที่รักสุดที่ love เหมือนเดิมทุกคน รหัสเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย โอเคมาทุกคนเราเปิดฉากจากการสุ่มผลกับ เจ้า Blox Fruit กาชากันเลยดีกว่านะ เออ อะไรแม่งไม่ได้แม่งได้แม็กมาวันนี้อะถือว่าผมให้ อันนี้เอาไปเออแล้วก็ให้ผมมาให้ผมมา เอาให้เอามาให้ผมเอามาให้ผม กด drop ไปเออ showing respectful เออดีมากดีมากดีมากขอบใจเจ้านะขอบใจมากขอบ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 ใจขอบใจขอบใจ โอเคก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เราสามารถ ทำเป็น quest Blue Belt เสร็จหรือยังนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเสร็จนะนะ พุทจ้า โชวิ่งและสเปกฟูเรียบร้อย blue belt อย่างชิวได้ของแถมมาด้วย นี่ ห้าร้อยเออ ห้าร้อย fragment อืม โอเค เออนี่เจ้า Dojo Belt blue นี่ทุกคน โอ้โห เหมือนสีขาวเลยทุกคนก็ ปกติดีช่างมาเถอะทุกคน มาแต่มันบอกว่ามันสามารถคุยได้กับ เอ่อ อัปเกรดยูโซอันนี้เหรอ ยูโซอัปเกรดอะไร ทารอน อ๋อ มันต้องไปเก็บ base ember แล้ว ember หาจากไหน อ่ะช่างมาเถอะ เราเก็บเข้ากระเป๋ากัน เก็บไม่ได้ด้วย งั้นเอาให้ใครอ่ะ ผมเอาให้ใคร โอ้ ถือว่าผมไปเป็นคนดีต่อแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังทุกคน เราต้องไปรับ quest อันต่อไปก่อน ทำภารกิจให้สำเร็จก่อน อ่ะ quest อันต่อไปก็จะเป็น Purple Belt นะทุกคน โอเค belt อันสุดท้ายของวันนี้ นี่ เราต้องไปล่าเป็นเจ้าบอส elite นะทุกคน ซึ่งบอส elite มันจะมีโอกาส drop ถ้วยตบ อาร์ ไอ พี ดากับเจ้า เอ่อบอสคาตาคุริโดสคิงนะทุกคน จะเป็นร่าง วี สอง ซึ่งเราต้องไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเลยทุกคน ซึ่งผมไม่อธิบายหรอก เพราะมันนานนาน โอเค มา เดี๋ยวเอาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า elite boss มันจะเกิดตอนไหน เราก็มาดูตรงนี่นะทุกคนนี่ตรงนี้เลย เออเออผลบาเรีย ผลฟรี ผลฟรีเก็บ ว้าเรียบร้อยของฟรี ของฟรี ฟรีจัด เออพี่พี่พี่เฮ้ยผมขอโทษพี่ พี่พี่พี่เมื่อกี้ ฮะ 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 พี่ ฮะ เดี๋ยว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  มันมีคนคุมเหรอที่นี่ อ๋อ ตรง floating turtle โอเค ไป ไปกันตบ ไปตบมันที่ floating turtle นะทุกคน เอ่อ มันจะอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละทุกคน เอ่อ ตรงไหนนะ เอ่อ เจ้าบอส elite นะ อยู่ตรงไหน เอาบอส elite ตายแล้ว เอาแฮกเกอร์เล่นแล้ว บอส elite ผมโดนแฮกเกอร์เล่น แฮกเกอร์แม่งเล่นบอส elite ผมแล้ว บอส elite ผมตายเลย โอเคทุกคนผมคงอยู่เซิร์ฟนี้ไม่ได้อะเซิร์ฟนี้แม่งเถื่อนเกินทุกคน ไปไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่าทุกคน เอยโย บอสเกิด ไม่ใช่ Elite Pirate เกิดนะทุกคน เออ อยู่ที่ Port Town เลย เราซิ่งไป Port Town ก่อนนะทุกคน ผมคิดว่ามันจะไม่มีใครมาแย่งผม ถ้ามันมีคนมาแย่งผม ผมจะเสียใจมากเลยนะ โอ้ไม่ ผมโดนแย่งหลายรอบแล้วทุกคน ผมเศร้ามาก เศร้า เศร้า เศร้าจากใจจริง Port Town ก็มีอยู่ที่เดียวจริงๆทุกคน ก็ตามผมมาได้เลย โอ้ยผมโดนอะไร โดนน้ำ โดนน้ำตี โอ้ มีดอกไม้แดงด้วย สุดยอด ผมก็นึกว่าอะไร ตกใจหมด นี่เลย เดียเลนเด้ เออ ใช่ มันคือดีเลนเด้ มันไม่ใช่หรอกมั้งทุกคน แต่ผมเรียกไปงั้นแหละ วัดจ้า โดน combo combo มหากาบ one shot one shot one kill อะทุกคน อืม ยัดต่อ เออ เรียบร้อย You defeat an elite enemy ตัวแรก เย้ว้าวฮูอีกตัวหนึ่งอยู่ที่เกตที รับทราบครับพี่ชาย เดี๋ยวผมไปจัดการให้ นั่นไงทุกคนผมเห็นละ มันมีตัวตีอยู่ด้วย เหมือนโปเลยอะทุกคน โปปะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่โปด้วย งั้นผมขโมยดิ ผมขโมยดิ ผมขโมยดิ ขโมยดิ ขโมยดิ เรียบร้อยขโมย แล้วผมเอาคิวด้วย มาดิ มาดิ ลงไป โดน โดนต่อ อัดหน้าโป้ง เรียบร้อย ทำไมผมหน้าด้านอย่างวะ เออช่างมาเถอะ อันนี้ผมหน้าดำ ฮ่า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 ตลกจังเลย เออ อะไรวะเนี่ย อุ้ย อยู่ที่ไฮด้าไอแลนด์ ได้เวลาของผมแล้ว ตัวที่สาม ตัวสุดท้าย ผมต้องได้อะนานแล้วเนี่ย ตัวที่สามนานนะทุกคน วิ่งหาเลยทั้งเกาะเนี่ย หวังว่าน่าจะเจอแหละมั้ง เดี๋ยวผมใช้เป็นพาวสครับด้วย เออ น่าจะดีกว่า นี่ไงทุกคนเจอแล้ว มันนี่ ไปไหน โอ๊ะติดพื้น มาเปลี่ยนเป็นผลพาแป๊บหนึ่ง อือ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 โอเค อยู่ตรงนี้หรอ อยู่ตรงนี้หรอ โดนไปดิ โดนดิ โดนซอยดิ เลื่อนหายครึ่งหลอดแล้วนะ เลื่อนหายครึ่งหลอดแล้วนะ อือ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 มองไม่เห็น ไม่เป็นไร เออ เราแม่งได้ God ชาไลท์ทำไมวะ เฮ้ย ผมละเหนื่อย ทำไมวันนี้ดวงมันดีแปลกๆ แต่มันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยอะ โอ้โห ก็ผมจะทำเผ่ามังกรนะพี่ วันที่มันไม่มีอะไรทำแม่งไม่มาเลยทุกคน ตีอะไรก็ไม่ drop วันนี้ทั้ง Mirage Island ทั้งอะไร คือมันมาหมดเลย โอ้โห เศร้า เหนื่อยใจกับตัวเอง ตัวสุดท้ายเสร็จสิ้น ขอรับ quest Dojo Trainer ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ Dojo Belt Purple มา แล้วก็ Legendary Scroll มาอีกหนึ่งอัน ขอบคุณมากเลยครับพี่ แล้วไหน Legendary Scroll ของผม นี่อีกอันหนึ่งแล้วก็ Purple Belt ว้าว สวยจัด โอเค belt อันที่หกของเรานะ ตอนนี้เราเดินทางมาใกล้เสร็จนะทุกคน เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกประมาณ อ่า สอง quest ทุกคน อีก quest หนึ่ง อีกสอง quest ก็ อ่า โคตรยาก เป็นอะไรที่ยากมากๆทุกคน โอเค ก็สำหรับ part นี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะทุกคน โอเค ทุกคนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย ส่วน part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าว.